จริงๆแล้วอันนี้มีแคลเซียมสูงมากแต่ไม่ควรรับประทานไม่ได้เสริมทำให้กระดูกแข็งแรงแต่ทำให้กระดูกยิ่งหักเยอะขึ้นจะเสริมแคลเซียมแต่ได้ความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงรวมถึงมันเป็นตะกอนที่ทำให้เกิดนิ่วใช้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ในการเสริมแคลเซียมของร่างกาย 6 อาหารแคลเซียมสูงที่ไม่ควรรับประทานอันแรกจริงๆแล้วอันนี้มีแคลเซียมสูงมากคือใบยอแค่ครึ่งขีดมีแคลเซียม 420 มิลลิกรัมแต่ว่าไม่ควรกินเพราะฟอร์มของแคลเซียมในใบยอเป็นแคลเซียมออกซาเลตแคลเซียมออกซาเลตเนี่ยดูดซึมได้น้อยรวมถึงมันเป็นตะกอนที่ทำให้เกิดนิ่วไม่ควรรับประทานอย่างที่2คือกุ้งแห้งเพียงแค่1ช้อนมีแคลเซียมอยู่ประมาณ140 มิลลิกรัมแต่กุ้งแห้งมาพร้อมเกลือโซเดียมคลอไรด์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากินกุ้งแห้งกลายเป็นว่าเราได้เกลือเยอะขึ้นไปด้วยจะเสริมแคลเซียมแต่ได้ความดันสูงมาแทนคนโดยทั่วไปอาจจะพอรับประทานได้นะในปริมาณที่ไม่เยอะแต่ว่าในคนที่มีโรคความดันโลหิตสูงหรือคนที่มีโรคไตไม่ควรทานอย่างที่3ก็คืองาดำแคลเซียมสูง1ช้อนโต๊ะให้แคลเซียมอยู่ที่132แต่ไม่ควรรับประทานเพราะว่าในงาดำมีไฟเตตสูงเป็นสิ่งที่ขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุพอไฟเตตเยอะการดูดซึมแคลเซียมจากงาดำมาใช้งานเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นการกินงาดำไม่มีประโยชน์ในการเสริมแคลเซียมของร่างกายข้อที่4ก็คือนมในนมมีแคลเซียมสูงแคลเซียมในนมดูดซึมได้ประมาณ 30% แต่ก็ไม่แนะนำให้ทานมีงานวิจัยของสวีเดนรวมชายหญิงแล้วประมาณ100,000 คนเลยดูว่าในกลุ่มคนที่ดื่มนมเยอะคือประมาณ3แก้วต่อวันขึ้นไปและอีกกลุ่มหนึ่งที่ดื่มนมน้อยคือน้อยกว่า1แก้วต่อวันเขาดูเรื่องของกระดูกสะโพกหักในผู้สูงอายุเขาพบว่าในกลุ่มผู้สูงอายุที่ดื่มนมวัวเยอะๆกระดูกหักมากกว่าเพราะฉะนั้นนมไม่ได้เสริมทำให้กระดูกแข็งแรงแต่ทำให้กระดูกยิ่งหักเยอะขึ้นอันที่5คือหอยนางรม6ตัวให้แคลเซียมประมาณ300มิลลิกรัมแต่ว่าการที่เราทานหอยนางรมมาพร้อมกับคอเลสเตอรอลสูงต้องระมัดระวังในคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วหรือว่าในคนที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองต่างๆที่ต้องคุมเรื่องของคอเลสเตอรอลข้อที่6คือนมเปรี้ยว180 ml เนี่ยได้แคลเซียมประมาณ106มิลลิกรัมนมเปรี้ยวเนี่ยสิ่งที่มันไม่ดีของนมมันมาแต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นอีกก็คือน้ำตาลในนมเปรี้ยวเนี่ยน้ำตาลสูงโอเคประมาณนี้รู้กันแล้วอาหาร6อย่างที่มีแคลเซียมสูงที่ไม่แนะนำให้รับประทาน